คนละกวางเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้นออก
ปืดปืดปืด <laughs> ชิบหายแล้ว
โอ้พี่น้องเบิ่ง เป็นไง อืม สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะจ๊ะวันนี้ก็พบกับน้ำเนยกินนัว <laughs> วันนี้สิพามากิน นี่
กุ้งครับ
กุ้ง
กุ้งเต้น
กุ้งกุ้งยังกุ้งยัง
กุ้งโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก เบิ้ง
กุ้งเต้นมึงเต้นเต้นสุดๆเลยมาโอ้ยใจดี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 เลย
ไตไต ไตยัวเงี้ยยัวเงี้ยเลยเบิ้ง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  เบิ้งโอ้ยน้ำลายแตกว่ะ
นี่เครื่องเครื่องพร้อม
อืม น้ำลายแตกเว้ยมีสอดป่ะเนี่ย อืม
เด้เขาคุยโลด
อืม นี่ครับเบิ้งครับ
อู้อู้มันเต้นออกด้วยนะ เบิ่งได้พี่น้องโอ้ย จุดจาดฟาดบึ้มกินคนละกล่องไปเลย
คนละกวางเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้นออก
ปืดปืดปืด <laughs> ชิบหายแล้ว จริงเหรอ โอ้ยของเห็นไหม
เยอะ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  โอ้ตายตายกูตาย
เขย่าเขย่า
โอ้โอ้โอ้ลูกกู
เต้นออกเบิด หืม หืม
กินแบบเด้อ เดี๋ยวสิแค่ส่วนกุศลไปให้เด้อ กุ้งเขย่าไม่ได้เรียกว่ากุ้งเต้นละ กุ้งเต้นโอ้เบิ่งนะ
เด้พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งสั่งสั่ง อือหือ
พี่น้องมันเต้นมันเต้น
เขานี่เลย ดูปุยไฟ ปุยไฟมอง ดูเห็ดยังกันวะ
เขย่าเขย่าเช็ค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  พอละ
ไม่มาม่านะ เพราะว่า ทางบ้านเขาก็กินจังซี่
เบิ้งโอ้พี่น้องโอ้โห
โอ้ นั่นนั่น
เบิ้งเบิ้ง
โอ้ย สีสันจุดจาดฟาดบึมแฮง
อืม
ดูดูปุยไฟอยากกิน ไฟอยากกินด้วยเหรอลูก
บอ บอบหลายแล้ว
อู้ตาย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 เต้นออกเต้นออกหมดแล้วลูก
ข้าวเหนียวครับไม่ผักแก้มหรอก ข้าวเหนียว ถึง ไงบาทอุ้ย
อุ้ย
ให้บาทเบิดให้ได้บาทเบิด พี่น้องอืม
อืมอืม คุยไปโลด
มึง
เห็นบ่ บ่โฟกัสได้เนี่ย โอ้พี่น้องเบิ่ง เป็นไง อืม อืม
กุ้งเต้น อืมยังเต้นเลยรสชาติดี
ใครบ่เคยกินไปลองกินเบิ่งเด้อ
อืม
สุดยอด อืม อืม
ยำมันต้องแบบยำไหนดีๆเด้ บาดปากเด้ มากบาดเพดานปาก อืม
โอ้ยเต้นเต้นอยู่โอ้ยเต้นเต้นเต้น อือหือเห็นบ่
เป็นจองเต้นแดงอยู่
พี่น้อง
อืม
กินกุ้งเถอะ ไปฟ้ากินกุ้ง
เต้นออกเบิด
โอ้โห อืม
กินคำใหญ่บาดเลยอืมคุยรถพี่น้อง เบิ้ง อืมทำไง
อืม
อืม
ดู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  อืมจนอืม เบิ่งเบิ่ง ไปเต้นในท้องเธอ อืม ยอดมึงสีสันหลุด ฉุดฉาดจุดจาดฟาดบึ้ม
อืม
โอ้ย อืม มองมอง อืม
อืมครับ สุดยอด ออกสมๆเนาะอืมเออคักว่ะ สมอยากเลยบาดน่ะ
อืมมันแบบก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้น อืม โอ้ดินอยู่ อืม
มึงเต้นบ่เซา
อืม อืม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  ส้มดีครับ เห็นบ่ อืม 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 ไปหาอะไรลูก ไปหากุ้ง โอ้วะ วะ คำใหญ่แฮง พี่น้อง โอ้ย เบิ้ง
แซ่บเบิร์ดบาทนะ
อืม
เบิ้ง
อืม
อืม Very good
กดไลค์ให้เลย
รสชาติดีแฮง
กล่องละตกกล่องละห้าสิบบาท โอ้เบิ่งเบิ่ง อืม รสชาติแบบเปรี้ยวโดดเลยเปรี้ยวนำเลย
เปรี้ยวพอดี แซ่บ
กินคนละกล่องไปเลยจ้า อืม อืม
แซ่บโอเคเพิ่ง ขออนุญาตก่อน นี่ก็กินกุ้งเต้น นะครับมันเนี่ยกินกุ้งเต้น
ไผบ่เคยกินลองไปกินเบิ่งจ้ะ
เออลองไปหาซื้อกินเบิ้งอืมแซ่บ
แซ่บ บอกเลย
อืมแต่ต้องเป็นร้านที่สะอาดด้วยครับ
แมน
อืมเขานี่ผมไปร้านนี้ ร้อยใจเพิ่นอ่าผมกินน้ำเพิ่นดูแล้วมันสะอาดดีก็เลยซื้อมากิน
รสชาติใส่ได้
มันพวกพี่ๆน้องๆ คนใดอยากกินก็ไปเบิ่งเลือกร้านเอา เลือกร้านเอาดูให้มันสะอาดถูกหลักอนามัยจักหน่อยนะครับ อ่าส่วนสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยครับว่าอยากให้ผมกินกับน้ำเนยเนี่ยกินอีหยังอีกคอมเมนต์ไว้เลยครับใต้ล่างนี่คอมเมนต์ไว้ มื้อนี้ลาก่อนครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บาย